จะเก็บอยู่ครับพี่น้องนี่ครับเก็บเลยนี่ นี่ครับ ผมย่านผมมาบ่ทันตัวนี้ผมก็จะเก็บโลดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ย่านบ่มีเวลาครับ ส่ำนี้ก็จะเก็บเลยครับนี่ หน่วยบ่ใหญ่ก็เก็บซะก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวนี้บ่แก่ครับพี่น้องนี่ โอ้ งามครับ งาม งาม ตัวนี้งามครับ ได้สองเลยครับ นี่ครับ ได้สองเลยพี่น้อง นี่ครับ ได้สองเลย งามๆ ครับพี่น้อง งามๆ ครับ มีแต่ฝักงามๆ นี่ครับ ใหญ่ๆ อวบๆ ลึกลงบ่ลูก ลดลง <laughs> แม่น สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนแลงๆ ครับพี่น้องครับ ก็ไปธุระกลับมานะครับพี่น้องครับ บ่มี คือว่าบ่มีเวลาครับพี่น้อง จังใดก็ต้องได้มาเบิ่งเพิ่นครับ จะมืดปานใดก็ต้องมาเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาบ่เบิ่งก็สิจังซี่แหละครับพี่น้องนี่ บ่มีเวลามาเบิ่งเพิ่นก็จะ คือว่าถั่วนี่ก็จะเฒ่าจักหน่อยครับพี่น้องนี่ นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เพิ่นเฒ่าก็เฮาบ่เก็บไปกินก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับพี่น้องนี่ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ไว้ถ้าขยายพันธุ์ต่อ เฮาก็จะเก็บเอาหน่วยที่ว่าเพิ่นพอกินได้ครับ นี่ครับพี่น้อง เอาหน่วยพอกินได้นี่ นี่ครับ งามๆ ถ้าบ่เก็บเพิ่นก็จะแก่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ นี่ครับ ต้องเก็บครับ บ่เก็บบ่ได้ครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีเวลานะครับ ก็ยาก เดี๋ยวก็จะเบิ่งถั่วเบิ่งแตงไปนำกันละครับ หลายอย่าง นี่ครับพี่น้อง ก็เอาซะก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นถั่วค้างครับพี่น้อง บ่หลายครับ ปลูกไว้ประมาณ 20 กว่าหลุมนะครับพี่น้อง บ่หลายครับ 20 กว่าต้นครับ ประมาณ 20 กว่าต้นนี่แหละผมปลูกไว้ นี่ครับ ก็สั้นๆ ครับพี่น้อง ประมาณ 2 เมตรกว่าๆ นะครับพี่น้อง สองแถวครับ ปลูกไว้จุ่มเดียว โอ้ หน่วยนี่ใหญ่งามแฮงพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะครับหน่วยนี้ นี่ครับ อวบๆ เลยพี่น้อง พอดีกินเลยครับนี่ ส่ำนี้ครับ ก็ต้องเก็บแล้วครับพี่น้อง บ่เก็บเพิ่นก็จะแก่แบบนี้แหละครับ จะแก่ก็จะกินก็บ่แซ่บครับ ก็ต้องเก็บไว้ขยายพันธุ์นะครับพี่น้องนี่ ผมก็เฮ็ดค้างให้เพิ่นอยู่แหละครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดดีนะ เอาเป็นแบบว่า เอาปลายไม้ไผ่พี่น้องมาเสียบไว้แบบธรรมดา เฮ็ดง่ายๆ นะครับพี่น้อง ที่เพิ่นบ่ขึ้นครับ เพิ่นบ่ขึ้นค้าง ก็ได้มาจับขึ้นนะครับนี่ คือตัวนี้ก็บ่ขึ้นครับนี่ เคียนี่บ่ขึ้น เดี๋ยวค่อยพาดมันขึ้นไปเอาครับพี่น้อง ผมว่าผมน่าจะเฮ็ดไอ้แบบว่าเฮ็ดค้างช้าโพดนะครับ บ่ได้เฮ็ดแต่ตอนเพิ่นเริ่มเท้าเครือที่แรกนะครับ มาเฮ็ดทีหลังแล้วเพิ่นก็เลยบ่ค่อยขึ้นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันครับพี่ๆ น้องครับ ว่าจะเก็บได้หลายปานใดครับพี่น้องครับ บักถั่ว แล้วก็จะไปเก็บบักแตงต่อแล้วครับพี่น้อง ก่อนจะมืดกว่านี้นะครับ นี่ครับพี่น้องกับผมว่าน่าจะพอได้ตำอยู่ครับพี่น้องนี่สำหรับบักถั่วนะครับก็หลายอยู่ครับพี่น้อง ก็จะเลือกเอาเจ้าหน่วยที่ว่าอวบๆงามๆจักหน่อยนะครับหน่วยน้อยๆก็จงไว้ก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนแลงๆคือเก่าแหละครับพี่น้องจะเก็บยากจักหน่อยครับ ผมบ่ได้เฮ็ดข้างดีครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดแบบง่ายๆก็เอาไปไม้ไผ่มาเสียบรถบ่ค่อยมีเวลาครับ นี่ครับพี่น้องคืออย่างหน่วยนี้ผมว่ากะ น่าจะเก็บได้แล้วครับนี่ใหญ่แล้วนี่นี่ครับ ครับงามๆครับหน่วยนี้ ตัวนี้ก็จะเอาไว้ก่อนครับตัวนี้ยังน้อยอยู่ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะน้อยอันนึงแล้วก็ แก่อันนึงครับบ่เอาครับ <laughs> มันแก่ครับพี่น้องบ่เอาเอาไว้ให้เพิ่นเป็นใน อันนี้เลยครับ ขยายพันธุ์ต่อไป ตัวนี้จะเก็บอยู่ครับพี่น้องนี่ครับเก็บเลยนี่นี่ครับ ผมยันผมมาบ่ทันตัวนี้ผมก็จะเก็บรถแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ยันบ่มีเวลาครับซ้ำนี้ก็จะเก็บเลยครับนี่ หน่วยบ่ใหญ่ก็เก็บซะก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้บ่แก่ครับพี่น้องนี่โอ้งามครับงามงามตัวนี้งามครับ ได้สองเลยครับ นี่ครับได้สองเลยพี่น้อง นี่ครับได้สองเลย ก็จะเหลือไว้ ตัวหนึ่งครับ งามๆครับพี่น้องงามๆครับ มีแต่ฝักงามๆ นะครับ ใหญ่ๆ อวบๆ
ไปล้างมือแล้ว
หักครับพี่น้องครับ เอาสักก่อนครับเดี๋ยว มาเบิ่งบ่ทันนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะไอ้เบิ่งบ่ทันแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะแก่นะครับพี่น้องครับต้องเอาซะก่อนครับหน่วยซ้ำนี้ก็ต้องเก็บแล้วครับพี่น้องเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ครับพี่น้อง หน่วยหนึ่ง ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่งามๆเลยครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ นี่งามเลยพี่น้อง ยาวๆอวบๆ นี่ครับพี่น้องถั่วพุ่มก็จะได้เก็บเพื่อนครับพี่น้องถั่วพุ่มก็ เริ่มแก่ครับพี่น้องข้าวเดียวครับเพราะว่าเพิ่นได้ มือสองมือก็ได้เก็บแล้วครับถั่วพุ่มนะครับพี่น้อง ไอ้เมื่อวานนี้ผมก็เก็บครับพี่น้องเก็บไปให้เพิ่นนะครับในงานถั่วพุ่มเก็บถั่วพุ่มแล้วก็เก็บแตงกวา ได้เป็นคู่แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาแป๊บเดียวก็ใหญ่แล้วครับถั่วพุ่มก็จะได้เก็บไว้ครับ เพื่อที่ว่าพี่ๆน้องๆเพิ่นมาครับพี่น้องก็ จะได้เอาให้เพิ่นนะครับก็จะได้ตำกินแบบว่าหน่วยเพิ่นบ่แก่เกินไปครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขาบ่เก็บไว้ตอนนี้ก็ รอฮอดมื้ออื่นหน่วยเพิ่นก็จะแก่เกินไปก็จะตำบ่แซ่บครับนี่ครับ ผมก็จะเก็บเอาเลยนะครับพี่น้องนี่ ก็ได้หลายนะครับพี่น้อง ทางพุ่นก็แม่นน้องเอ๋ยครับพี่น้องน้องเอ๋ยเพิ่นย่างเบิ่งแตงกวาอีกครับน่าจะหลงเหลืออยู่ครับเพิ่นก็ใหญ่เร็วครับสำหรับแตงกวาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องงามๆครับ ไอ้ น้องเอ๋ยได้บ่ลูก ได้แตงกวาได้หลายบ่ลูก โอ้ได้หลายอยู่ครับน้องเอ๋ยว่าได้แตงกวาได้หลายอยู่ท่านครับพี่น้อง กาเมื่อวานนี่เก็บเป็นคุนะครับพี่น้องเก็บจนเต็มคุเลยนะแตงกวานะครับแต่มือนี้มาเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็จะ ซิมให้เบิ้งครับพี่น้องบักทั่วครับสดๆนะครับสดๆจากสวนนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ซิมให้พี่ให้น้องเบิ้งครับ สำหรับทั่วที่ว่าปลูกเองครับพี่น้องปลอดสารพิษครับ บ่มีหยังไรครับคลิปนี้ บรรยากาศตอนแรงๆคือเก่าเลยครับพี่น้องพาพี่ๆน้องๆมาเก็บบักทั่วครับพี่น้องนี่เก็บบักทั่วน้องเอ๋ยก็เก็บแตงกวาครับพี่น้อง ครับ กรอบหอมครับพี่น้องครับ อวบๆครับพี่น้องอวบๆกรอบหอมแซ่บครับพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้องกับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บไปตัวนี้ต่อครับพี่น้องมาเนี่ย ก็จะเก็บเป็นทั่วพุ่มนะต่อนะครับพี่น้องเก็บให้เบิดถ้าบ่เก็บเพิ่นก็จะแก่ครับพี่น้องครับ ก็คือว่าเขากินสดๆจากสวนนี่ก็คือว่า ปลอดภัยแล้วเขาก็เฮ็ดแบบปลอดสารพิษพร้อมครับพี่น้องครับบ่ต้องย่านจ้ะ นี่ครับน้องเอ๋ยก็ได้มาหลายหลายเติบครับพี่น้องสำหรับบักแตงประมาณโลนึง เมื่อวานก็เก็บครับพี่น้องมื้อนี้ก็เก็บอีกมีทุกมื้อครับสำหรับบักแตง
ลุงบอก
ถึงโลอยู่ลูกเดี๋ยวพ่อจะไปเบิ่งอีกเจ้านึงก็ย่านน้องเอ๋ยเพิ่นเบิ่งบ่เป็นครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะไปเบิ่งอีกเจ้านึงครับเดี๋ยวจะเก็บบักทั่วแล้วก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันไหมครับผมนี่ครับพี่น้อง ตอนเช้าก็ได้ตอนแลงก็ได้ครับกับเขาวนะครับพี่น้องคล้ายๆกับว่าตู้เย็นนะครับตู้เย็นในสวนเขานี่แหละครับพี่น้องนี่ ตู้เย็นข้างบ้านครับพี่น้องได้เรื่อยๆแหละครับสำหรับทั่วพุ่มนะครับ เก็บได้ซุมือครับพี่น้องครับ ถ้าเขาบ่มีเวลามาเบิ่งเพิ่นก็จะ เฒ่าแบบนี้ครับพี่น้องก็เพิ่นก็เฒ่าเขาก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์บ่เป็นหยังครับบ่ได้ถิ่มครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับ ฤดูกาลหน้าเขาก็บ่ต้องซื้อครับบ่ต้องซื้อเพิ่น นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะไปเบิ่งเก็บทั่วแล้วก็จะไปเบิ่งแตงกวาต่อนะครับพี่น้องเก็บทั่วแล้วนะครับ